แอดเพลินสปอร์ตฝากกด subscribe กดกระดิ่งให้แอดด้วยนะทำไมแฟนๆวอลเลย์บอลไทยถึงกลัวทีมสวีเดนกันนักหนา มันเพราะอะไรในการแบ่งสายชิงแชมป์โลกเนี่ยเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังกันทุกคนเพื่อแฟนๆวอลเลย์บอลยังไม่รู้จักสาวสวีเดนอันดับโลกของไทยนะคะตอนนี้อยู่อันดับที่ 13 ของโลกนะมี 194.91 คะแนนนะคะส่วนทางฝั่งสวีเดนเนี่ยอยู่อันดับที่ 24 ของโลกมี 138.57 คะแนนค่ะทุกคนมองแบบนี้ไม่เห็นจะมีอะไรน่าเป็นห่วงเท่าไหร่เลยนะคะสำหรับการแข่งขันชิงแชมป์โลกที่ประเทศไทยเนี่ยจะเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันในปีหน้า 4 จังหวัดกรุงเทพนครราชสีมาภูเก็ตและเชียงใหม่ประเทศไทยของเราถูกร่วมสายกับสวีเดนเนเธอร์แลนด์และอียิปต์ค่ะแต่ละกลุ่มจะมี 8 กลุ่มกลุ่มละ 4 ทีมใน 1 กลุ่ม 4 ทีมเนี่ยจะเอาแค่ 2 ทีม 2 อันดับแรกที่ดีที่สุดของแต่ละกลุ่มเข้าไปสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายเท่านั้น 2 อันดับแรกของกลุ่มเท่านั้นนะมีแค่ 4 ทีมเนี่ยมีแค่ 4 ทีมเท่านั้นขอแค่ 2 ทีมแรกเข้าไปสู่เลยเข้าไปสู่ 16 ทีมเลยนะคะ เราร่วมสายกับสวีเดนแฟนๆวอลเลย์บอล ถ้าใครติดตามวอลเลย์บอลมาตลอด มันก็เป็นทีมที่เฮ้ยเริ่มแล้วเริ่มมีความแข็งแกร่งมากขึ้นเรื่อยๆเริ่มมีนักกีฬาไปลุยในลีกอาชีพลีกต่างประเทศหมายถึงนักกีฬาสวีเดนนะ ไปลุยในลีกอาชีพลีกต่างประเทศกันมากขึ้น ตัวหลักๆที่แฟนๆวอลเลย์บอลเป็นห่วงเอาตรงๆแอดก็ยังเป็นห่วงนะนั่นคืออิซาเบลฮาร์คค่ะ แฟนๆก็บอกแอดมาตลอดนะแอดถ้ากลัวไม่ต้องแข่ง แอดอยากจะบอกว่าที่พูดเนี่ยคือให้แบบว่าทุกคนรู้ให้ทุกคนรับรู้ว่าเฮ้ยมันจะเกิดแบบนี้นะเหตุการณ์มันจะเป็นอย่างนี้นะแล้วมารอดูกันว่าโค้ชออสเนี่ยเขาจะปรับเกมมาได้ยังไงนะคะเชื่อเลยว่าโค้ชออสก็ต้องทำการบ้านของสวีเดนเยอะมากๆเพราะว่าเป็นม้ามืดในทีมในกลุ่มของเรา มีผลเลยนะมีผลสุดๆเลยนะคะอิซาเบลฮาร์คคือใครฮาร์คคือ คนที่เล่นอยู่ในทีมอิโมโคทางฝั่งอิตาลีณเวลานี้ อิโมโคที่คว้าแชมป์รายการสโมสรโลกที่มีเวียดนามเข้าร่วมการแข่งขันด้วยเนี่ยอิโมโคคว้าแชมป์รายการสโมสรโลกไปเมื่อวานนี้นะคะวันอาทิตย์ที่ 22 ธันวาอิโมโคแข่งกับเทียนจินอิโมโคแข่งกับจีนอิโมโคได้แชมป์ไปพี่จีนไม่ไหวถามว่าอิโมโคเนี่ยแอดมันก็เป็นแบบทีมที่แบบรวมดาวเด่นมีแต่แก๊งเจ้าแม่ทั้งนั้นก็นั่นแหละค่ะทุกคนหนึ่งในนั้นแก๊งแม่ของอิโมโคก็คืออิสเบลฮาร์กอิสเบลฮาร์กอยู่ในทีมชาติสวีเดนและสาวอิสเบลฮาร์กก็คว้า 2 ตำแหน่งในรายการวอลเลย์บอลสโมสรโลกที่ผ่านมานั่นก็คือผู้เล่นบีหลังยอดเยี่ยมนะคะ แล้วก็ผู้เล่น MVP ค่ะ นี่คือไม่ใช่เล่นๆสำหรับสาวฮาร์กถ้าถามแอดนะ แอดมองมาตลอด แอดดูฮาร์กมาตลอดอยู่แล้วแหละ แอดติดตามฮาร์กมาตลอด เพราะว่าฮาร์กอยู่ในการเล่นระดับโลกมาตลอดมาทุกปี ฮาร์กแทบไม่ได้เล่นอยู่ในลีกสวีเดนเลยฮาร์กจะเล่นให้กับแบบรายการเล็กๆในลีกสวีเดนเท่านั้นในสโมสรของตัวเองเท่านั้นนะคะ แต่ในทุกฤดูกาลเนี่ยฮาร์กจะถูกคว้าตัวไปในสโมสรใหญ่ๆระดับโลกทั้งนั้น ตุรกีอิตาลีก็รอดูฤดูกาลต่อไป ใครจะมาคว้าตัวต่อสัญญาอะไรกันก็ดูต่อไปแต่เป็นผู้เล่นที่น่ากลัวคนหนึ่งในสวีเดน การเล่นวอลเลย์บอลแอดยังพูดตลอดว่า มันต้องเป็นทีมเวิร์ก ถามว่าคนเดียวเนี่ยมันมีสิทธิ์เอาอยู่ไหม เอาคู่แข่งอีกทีมนึงเนี่ยชนะได้ไหม เราต้องดูศักยภาพของคู่แข่ง สมมุติถ้าสวีเดนไปแข่งกับเวียดนาม มีฮาร์กคนเดียวฮาร์กเอาอยู่ สวีเดนก็คือเอาอยู่ สมมุติ ทางสวีเดนทีมชาติสวีเดนที่มีฮาร์กอยู่ ไปแข่งกับอินโดนีเซีย แอดก็ยังมองว่าสวีเดนฮาร์กก็ยังเอาอยู่ แต่ประเทศไทยเราเจอกันในชิงแชมป์โลกปีหน้า ถามว่าไทยเนี่ย ก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ระดับโลกมาค่อนข้างเยอะมาก เอาตรงเยอะกว่าสวีเดน ในการแข่งขัน VNL ชิงแชมป์โลกอะไรต่างๆนานาไทยประสบการณ์ในด้านการแข่งขันระดับโลกที่อยู่ใน FIVB เนี่ยเยอะเยอะนะคะ แต่ตัวผู้เล่นต่างกันเลย ระบบการเล่นเกมการเล่นระหว่างสวีเดนกับไทยต่างกันเลย สวีเดนโครงสร้างสไตล์นั้นอยู่แล้ว สาวไทยแทบไม่มีโครงสร้างเลย บอลผสมบอลผสมล้วนๆผู้เล่นสวีเดนตัวสูงมาก ผู้เล่นไทย ก็ตัวมาตรฐานไทย สไตล์การเล่นของสวีเดน เน้นตบแรง ง้างมือใส่ไม่ยั้ง พอๆกับเยอรมนี จะเป็น feel แบบนั้นเลยค่ะ เกมเสิร์ฟของสวีเดนโหดนะ เกมเสิร์ฟไทยโหดหรือไม่ ดังนั้นนะ แอดก็ยังมองในคำว่าทีมเวิร์กของวอลเลย์บอล ฮาร์ก ไม่น่าจะเอาอยู่ ไม่น่าจะเอาแก๊งสาวไทยอยู่ เหมือนฮาร์กสวีเดนเนี่ย เหมือนมี ตัวสิงโตตัวแม่อยู่ตัวเดียว แต่สาวไทยเนี่ย เหมือนฝูงแบบทั้งฝูงอะ่ะ เป็นฝูงที่ดุร้ายทั้งฝูง อะไรประมาณแบบนี้นึกออกไหมดังนั้นอะสมมุติสิงโตคำรามหนึ่งตัว แต่มาสู้กับแก๊งแบบแก๊งที่มันดุอะเหมือนแก๊งหมาป่าแก๊งอะไรอย่างเงี้ย แอดว่าไทยก็ไม่น่าพลาดนะคะ น่าจะเอาอยู่ตามความคิดนะ แล้วก็ตามประสบการณ์ นอกเหนือซะว่า ฮาร์กเนี่ย เอาอยู่จริงๆนอกเหนือซะว่าระบบทีมไทยอะ ไม่ไหวจริงๆในช่วงการแข่งขันวันนั้นนะพูดถึงระบบเลยนะระบบการจัดเกมการแก้เกมอย่างเงี้ยไม่ดีจริงๆอันเนี้ยมีโอกาสที่ไทยจะแพ้แต่ถ้ามันเป็นแบบเนี้ยระบบทีมเวิร์กไทยยังโอเคอยู่บอลสูตรบอลผสมโอเคอยู่เราก็จะเริ่มเห็นในต้นปีหน้านะคะในการที่สาวไทยทุกคนเนี่ยกลับมาฝึกซ้อมอะไรกันต่างๆนานาถ้ามารวมตัวกันได้เร็วแอดว่า รอดสวีเดนผ่านสวีเดนบงไม่ได้อวยไทยนะคะแต่ว่าก็คือเชียร์ไทยแค่นั้นเลยที่จริงไม่ได้บอกให้สวีเดนแพ้นะคือกำลังจะบอกว่าสวีเดนจับมือกับไทยก็ได้นะ สวีเดนจับมือกับไทยก็ได้ เข้าไปสู่รอบ16ทีมสุดท้ายแฟนๆนี่มองสวีเดนว่าแบบโอ้โหน่ากลัวมากไทยตกรอบ16ทีมสุดท้ายแอดไม่ได้มองแบบนั้นนะแอดขอยังไม่มองแบบนั้นเพราะว่าแอดยังมองว่าสาวไทยเอาอยู่มันก็จะมีอยู่ไม่มากแหละค่ะทุกคนเนเธอร์แลนด์จับมือสวีเดนเข้าเนเธอร์แลนด์จับมือไทยเข้าเนเธอร์แลนด์จับมืออียิปต์เข้าหรือไทยจับมือเนเธอร์แลนด์ก็ได้ไทยจับมือสวีเดนไทยจับมืออียิปต์ก็ได้แต่ในกลุ่มเนี่ยทุกคนเห็นปะการจัด4อันดับของกลุ่มอะคือ มันจะเป็นเนเธอร์แลนด์นะแล้วก็ไทยแล้วก็สวีเดนนะแล้วก็อียิปต์ดังนั้นเนี่ยมันก็เหมือนจะต้องเป็นแบบนั้นน่ะคือ FIVB เขาก็จัดเรียงมาแบบนั้นแล้วอันนี้คือไทยเป็นเจ้าภาพนะคะไทยเลยอยู่หัวก็คืออันดับ1ของกลุ่มแต่ถ้าจัดเรียงตามลำดับจริงๆถ้าไทยไม่เป็นเจ้าภาพอ่ะไทยจะอยู่อันดับ2เนเธอร์แลนด์อันดับ1ฮาร์กอันดับ3สวีเดนนะคะอันดับ3แล้วก็อียิปต์อันดับที่4ดังนั้นมันก็ควรจะเป็นไป ในแนวที่ศักยภาพของแต่ละทีมเคยทำไว้เคยมีไว้และตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่แบบนี้ นึกออกปะแฟนๆอย่าคิดว่าสาวไทยเขากลัวทุกทีมนะคะมันไม่มีใครกลัวใครหรอกค่ะมันมีแต่ทุกคนเนี่ยต้องเตรียมพร้อมเพื่อมาแข่งกันให้ชนะแค่นั้นเลยความกลัวเนี่ยไม่มีหรอกมีแต่คำว่าห้ามประมาทเท่านั้นเลยนะคะอยากให้ทุกคนรอติดตามรายการชิงแชมป์โลกปีหน้าให้ได้ที่ไทยเป็นเจ้าภาพเป็นเจ้าภาพที่ดีกันด้วยนะคะ4จังหวัดนะกรุงเทพโคราชเชียงใหม่แล้วก็ภูเก็ตนะคะประเทศไทยของเราอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะคะมีกลุ่ม A และกลุ่ม H นะคะที่อยู่กรุงเทพนะดังนั้นนะคะไม่ต้องห่วงนะคะทุกคนแอดเชื่อว่าสาวไทยเอาอยู่ค่ะแอดเชื่อแบบนี้จริงๆนะอันนี้จากแบบแอดก็ดูมาตลอดแหละไม่ว่าจะเป็นสวีเดนหรืออะไรก็ตามอย่างรายการ Challenger Cup เนี่ยที่ทุกคนถามว่าสวีเดนเนี่ยทำไมถึงเข้ามาใน VNL ไม่ได้นะคะ ทำไมถึงเป็นเช็คสเกียนะคะเพราะว่าทางสวีเดนเนี่ยไม่ได้ส่งอิซาเบลฮาร์กมาลงค่ะก็คือ สวีเดนมีสิทธิ์มากๆที่จะเอาชนะเช็คนะคะแต่ว่าทาง สวีเดนก็ไม่รู้ทำไมฮาร์กก็คือเลือกที่จะแบบไม่มาแข่งนะคะทำให้เช็คสเกียเนี่ยก็ทุบสวีเดนแล้วก็เข้ามาสู่ VNL ได้ก็รอดูกันต่อไปค่ะทุกการแข่งขันที่อยู่ในฐาน FIVB รองรับเนี่ยมีการเก็บคะแนนอันดับโลก World Ranking ทั้งนั้นสำคัญกับไทยทั้งนั้นสาวไทยไม่ได้กลัวทีมอื่นนะคะทีมอื่นนั่นแหละค่ะต้องกลัวสาวไทยเพราะไม่รู้ว่าจะมาไม้ไหนทุกคนนั่นแหละค่ะต้องกลัวบอลสูตรบอลผสมของไทยค่ะเพราะว่าไม่รู้ว่าจะมาวิ่งคนไหนตบคนไหนตีมือเซตก็จ่ายเร็วไปหมดไม่รู้ว่าใครจะตบใครจะตีนะคะทุกทีมต้องกลัวไทยค่ะทุกคนแฟนๆคิดว่าอย่างไร สวีเดน อียิปต์ เนเธอร์แลนด์ ไทย ใครจะจับมือใครเข้าไปสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายได้บ้าง นี่ก็มาเล่าถึงสวีเดนเป็นแบบ คร่าวๆนะคะ รายละเอียดของสวีเดนมีค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวก็จะวิเคราะห์กันไปเรื่อยๆ แต่มาบอกตัวเด็ดตัวดังที่เพิ่งคว้าตำแหน่งไปแบบจุกๆเลยสำหรับอิซาเบลฮาร์กทีมชาติสวีเดนในรายการสโมสรโลกนะคะทุกคนอีโมโคเนี่ยทีมอีโมโคเนี่ยแอนก็เลยมาเล่าให้ฟังว่าฮาร์กเขาน่ากลัวขนาดไหนฮาร์กเขาแบบต้องเฝ้าระวังฮาร์กเนี่ยมากน้อยแค่ไหน เพราะว่าก็มามืดของกลุ่มเราในชิงแชมป์โลกนะคะ แฟนๆคิดว่าไง เล่าสู่กันฟังค่ะ ไม่ได้กลัวค่ะ แค่ห้ามประมาทถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์นะ กด Subscribe ก็กระดิ่งค่ะ แล้วคอมเมนต์เป็นกำลังใจทัพนักตบลูกยางสาวไทยนะคะ ในการลุยศึกวอลเลย์บอลลีกอาชีพณเวลานี้ ขอให้ทุกคนเนี่ยงัดศักยภาพของตัวเองออกมาให้เต็มที่ที่สำคัญ รักษาสุขภาพกลับประเทศไทยสมบูรณ์ 100% อันนี้สำคัญมาก